สิทธิ์พิลมค่ะ เชิญท่านอำนวยนิ่มมโนนะคะพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโน อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะเรียนเชิญค่ะ ท่านมี powerpoint ด้วยขอให้กรุณารักษาเวลาด้วยนะคะ
ครับ กลับขอบคุณท่าน ประธานสภาที่เคารพ กับผมพลตำรวจโทอำนวยนิมโน สมาชิกลำดับที่หนึ่งเก้าเจ็ด ขออนุญาตที่เปลี่ยนโทนเสียง ไม่ได้แปลว่า ผมอภิปรายกันมาธิการที่ผมเป็นกันมาธิการอยู่ แต่บังเอิญหวัดลงคอ เลยต้องเปลี่ยนโทนเสียง ครับ ทุกครั้งที่ผมได้รับเชิญไป บรรยายที่สภาทนาย ในหลักสูตรอบรมเพื่อตีตั๋วทนาย หรือใบอนุญาตว่าความ ในทุกรุ่น ผมจะพูดอยู่เสมอว่า ทนายความคือต้นทานแห่งความยุติธรรม ด้วย ไม่ใช่ตำรวจเท่านั้นนะ แล้วผมยกตัวอย่างให้เห็นว่า สัมผัสแรกของคดีอาญา ทนายความก็มายืนอยู่ตรงกลางแล้ว ทันทีที่ตำรวจจับจับกุม เป็นสิทธิ์ของผู้ถูกจับ ที่จะเรียกให้ทนายความ มาปรากฏตัวในสถานที่ที่จับด้วย แปลว่าเดินคู่กันไปสามคนครับคือตำรวจคนจับผู้ต้องหาและทนายความ ขอ powerpoint แรกเลยครับ ทนายความจะเกี่ยวข้องตั้งแต่ชั้นจับกุมขอ powerpoint ครับ ต่อไปถึงชั้นควบคุมเมื่อมาถึงโรงพัก ต่อไปในชั้นสอบสวน ชั้นปล่อยชั่วคราว แล้วก็ชั้นศาล ขออนุญาตอธิบายความในแต่ละชั้นครับ ชั้นจับกุมครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา แปดสิบสาม เมื่อมีการจับกุมเกิดสิทธิ์ทันทีครับ สิทธิ์ของผู้ต้องหาที่ได้รับสิทธิ์สามข้อคือหนึ่ง จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ ถ้าจะให้การคำให้การนั้นใช้เป็นพยานหลักฐานยืนยันในชั้นศาลได้ สิทธิ์ข้อสองครับ พบ ทนายความ สิทธิ์ข้อสามแจ้งให้ญาติทราบถึงการถูกจับ แปลว่าทนายความต้องมาเดินคู่ตั้งแต่ถูกจับแล้วครับ จับแล้วไปไหนต่อครับพากันไปสถานีตำรวจครับ ไปทานข้าวกลางวันเหรอครับไม่ใช่ฮะไปควบคุมตัว เพื่อรอการสอบสวน เมื่อเข้าห้องขังทันทีที่จะเดินผ่านธรณีประตูห้องควบคุม เกิดสิทธิ์ตามวิอาญามาตรา เจ็ดทับหนึ่งครับ สี่ข้อด้วยกันครับ มีสิทธิ์ที่รับการเยี่ยมตามสมควร มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วย มีสิทธิ์ที่จะพบ และปรึกษาทนายความเป็นการเฉพาะตัว มีสิทธิ์ที่จะให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจ เข้าร่วมฟังการสอบปากคำตนได้ซึ่งจะเกิดขึ้นในอนาคตนะ ออกจากห้องขังไปเพื่อสอบปากคำสิทธิพบทนายความเป็นการเฉพาะตัว เกิดสิทธิ์อีกแล้วครับในชั้นควบคุมรอการสอบสวน ต่อมาร้อยเวรมาเข้าเวรแล้วร้อยเวรมาทำงานแล้ว ไขประตูห้องขังออกมาสอบปากคำ เกิดสิทธิ์ชั้นสอบสวนครับวิทยามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่งครับ วิทยามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่งก็คือ สิทธิ์ที่จะให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจ เข้าร่วมฟังการสอบปากคำตนได้ ทนายมานั่งแทรกอยู่ตรงกลางครับ ในเอกสาร แผนการปฏิรูป ในเรื่องของการปฏิรูปทนายความอาสาทนายความขอแรงและที่ปรึกษากฎหมายของเด็กและเยาวชนนี้ ไปเริ่มเอาตอนวิทยามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่งครับ ไปเริ่มในชั้นสอบสวนนะ ขาดไปสองชั้นครับ ไอ้ที่ผมมาอภิปรายไม่ได้แปลว่า ผมไม่ได้เข้าร่วมประชุมกับกรรมาธิการชุดนี้นะครับผมเป็นกรรมาธิการอยู่ด้วย แต่บังเอิญว่าไปใส่ใจกับเรื่องปฏิรูปตำรวจมากไป ก็เลยต้องมาเติมตรงนี้ฮะ ท่านต้องไปถอยหลังให้ครบ ถอยหลังในชั้นจับกุม ถอยหลังในชั้นควบคุม ก่อนที่มาถึงชั้นสอบสวนนะ ในชั้นสอบสวนเสร็จแล้วทะลุไปชั้นศาลครับเออขออภัยฮะ ก่อนพอสอบปากคำเสร็จเนี่ยอำนาจในการควบคุมของพนักงานสอบสวนจะสะดุดหยุดลงเพราะ การควบคุมไว้ที่สถานีเพื่อสอบสวนเมื่อสอบเสร็จแล้วหมดความจำเป็นต้องควบคุมฮะ ผู้ต้องหาจะเกิดสิทธิ์ตามวิทยามาตรา หนึ่งร้อยแปดทับหนึ่ง ก็คือการปล่อยชั่วคราว ในเรื่องของการปล่อยชั่วคราววิทยามาตรา หนึ่งศูนย์แปดทับหนึ่ง บัญญัติว่าคำสั่งปล่อยชั่วคราวจะต้องแสดงเหตุผล และต้องแจ้งแก่ ผู้ยื่น คำร้องให้ทราบว่า ถึงเหตุผลนั้นๆโดยเร็วถ้าไม่ปล่อยชั่วคราวนะ ถ้าไม่ปล่อยชั่วคราวต้องแสดงเหตุผลและต้องแจ้งเหตุผลแต่ผู้ยื่นคำร้อง ทนายความจะต้องเข้ามาดูข้อกฎหมายว่าที่ไม่ให้ปล่อยชั่วคราว เป็นเพราะอะไรเป็นไปตามเงื่อนกฎหมายหรือไม่ ท่านจะเห็นว่าทนายความเข้ามา เป็นยาดำเป็นส่วนผสม ในทุกขั้นตอนครับจับกุม ควบคุม ออกมาสอบสวนปล่อยชั่วคราว ถ้าคดีนั้น พนักงานสอบสวนสั่งฟ้องไปศาล คราวนี้แหละครับ ตามวิทยามาตราหนึ่งเจ็ดสาม เกิดสิทธิ์ของผู้ต้องหาครับ ถ้าคดีนั้นเป็นโทษประหารชีวิต หรือผู้ต้องหา อายุไม่เกินสิบแปดปีนับแต่วันแจ้งข้อกล่าวหา จะต้องมีทนายความเท่านั้นนะ เป็นไฟบังคับนะ แต่ถ้าคดีนั้นเป็นโทษเพียงแค่ ถึงจำคุก ถ้าผู้ต้องหาไม่มีทนายความและต้องการทนายความรัฐต้องจัดให้ เป็นภาระของรัฐ นั้นแปลว่า รัฐมีหน้าที่จะต้องให้ประชาชนเข้าถึง กระบวนการยุติธรรมอย่างเสมอภาค แต่มันไปตรงกลางและตรงปลายแล้วตอนต้นยังไม่มี ฉันจับกุม งั้น ผมขอให้ เอ่อเติมโดยการถอยหลัง ไปดูแลตั้งแต่ชั้นจับกุมว่าทนายอาสาทนายขอแรงจะเข้ามามีบทบาทอย่างไรนะครับ ข้อเสนอของผมอีกนิดนึงครับว่า เรามีสภาทนาย เรามีสภาทนายประจำจังหวัด คนที่โดนคดีอาญา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ครับไปที่สถานีตำรวจ เอาแค่นี้ได้ไหมครับ สภาทนายก็ดีสภาทนายประจำจังหวัดก็ดี ส่งทนายความไปประจำสถานีตำรวจ สองพัน กว่าแห่ง สภาทนายประจำจังหวัด จัดเวรส่งทนายไปประจำสถานีตำรวจ ประชาชนขึ้นมาบนสถานี ได้รับคำแนะนำได้รับการดูแลได้รับการชี้แจงข้อกฎหมาย ได้รับ การปรึกษาคดีตั้งแต่เบื้องต้น เป็นมรรคเป็นผลทันทีครับต้นทางแห่งความยุติธรรมก็จะใสสะอาด เกิด double check ระหว่างพนักงานสอบสวนกับทนายความมาตั้งแต่ต้นเครื่องกรองเริ่มทำงานตั้งแต่ต้น ถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ผมเพิ่งคิดมาใช่ไหม ผมตอบเลยครับว่าไม่ใช่ เคยคิดมาแล้วเคยทำกันแล้ว แล้วได้ผลดีมากครับผมตั้งคำถามในนี้เลยครับเมื่อได้ผลดีมากทำไมถึงเลิก สภาทนายไม่พร้อมใช่ไหมถ้าไม่พร้อมทำให้พร้อมซะปฏิรูปให้มันพร้อมซะ ส่งทนายความไปอยู่ตามสถานีครบ คนเดียวเท่านั้นแหละครับ ไปดูแลเรื่องคดีอาญาให้กับประชาชน สามารถดูแลได้ขณะอยู่ในห้องควบคุมเข้ามาควบคุมตามวิทยามาตรา เจ็ดทับหนึ่ง ให้คำปรึกษาได้แล้วครับ ในชั้นจับกุมก็อาจจะเรียกทนายส่วนตัวหรือเรียกคนนอกที่ไม่เป็นทนายความมาเพื่อไม่ให้ตำรวจไปกระทำอะไรกับเขาที่ไม่ชอบในระหว่างสถานที่จับมาถึงสถานีตำรวจ นะครับผมคงฝากตรงนั้นไว้ ในเรื่องของอาชีพทนายความด้วยความเคารพครับ วิชาชีพนี้ผมจะ พูดทุกครั้งที่ผมไปบรรยายที่สภาทนายว่าเป็นอาชีพที่ทรงเกียรติ เป็นวิชาชีพอิสระ มีทั้งสองอย่างอยู่ในนั้น อย่างที่หนึ่งก็คือความรู้ ด้านกฎหมาย ที่จะมาดูแลความสงบเรียบร้อย ให้กับสังคมไม่เกิดการเอารัดเอาเปรียบ ซึ่งทางสภาทนายก็มีวงรอบ ในการให้การศึกษาอบรม ปฐมก่อนที่จะไปทำหน้าที่ทนาย จะต้องมีใบอนุญาตว่าความ เรียกกันสั้นๆว่าตั๋วทนาย ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นที่กล่าวขวัญกันมากว่าได้ยากเหลือเกิน มาตรฐานพอๆกับเนติบัณฑิต ท่านวิเชียรก็คงเคยได้ยินนะ พรุ่งนี้ท่านวิเชียรอย่าขาดนะครับไปประชุมสมาคมฟุตบอลกับผม ท่านก็ไปดูแลในเรื่องข้อกฎหมายสมาคมฟุตบอล อยู่กับผมด้วยก็ไปดูในเรื่องข้อบังคับของสมาคมฉะนั้นอาชีพทนายความเนี่ย ดูแลเรื่องความเป็นธรรมให้กับสังคมนี้ในหลายมิติ ในเรื่องที่สองครับที่ผมอยากจะฝากก็คือในเรื่องของมารยาททนายความครับ จรรยาบรรณ ตรงนี้ต้องชัดเจนครับ เพราะว่า ทนายความไม่ได้สวมเครื่องแบบเมื่อกี้ท่านวันชัยอภิปรายไปแล้ว เรามีเครื่องแบบที่ครอบคลุมทนายความก็คือมารยาททนายความ องค์กรที่จะดูแลเรื่องมารยาทของทนายความเนี่ยจะต้องเข้มแข็ง จะต้องดูแลเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง นะครับ งั้นผมขอฝากในในสองเรื่องนี้ไว้นะครับก็คือในเรื่องทำให้ครบ ทำย้อนหลังไปถึงชั้นจับกุม ในเรื่องของการพัฒนา คุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณของทนายความ ในเรื่องของการที่ไปจัดให้มีทนายความประจำสถานีตำรวจ เพื่อดูแลเป็นเครื่องกรอง ให้กับกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้น น้ำที่ต้นทานจะใสสะอาด เมื่อน้ำที่ต้นทานใสสะอาดไม่มีทางครับที่ปลายทานจะมีจุลินทรีย์เข้ามาได้อีกเพราะท่อนกลางจะมีอัยการและศาลเป็นเครื่องกรองอีกสองชั้น กระบวนการยุติธรรมไทยก็จะใสสะอาด ได้มาตรฐานเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างเสมอภาค เป็นไปตามเจตนารมณ์ของร่างรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าแปดอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ขอบพระคุณครับ
ค่ะ